โอกาสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับช่อง หมอลำเทิงพ่อใหญ่เสถียรก่อนค่ำหมอลำเทิงครับพี่น้องมื้อนี้ มีโอกาสได้ลงมาหน้า ก็เลยมาแวะ บ้านสร้างแผนนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่น มื้อเช้านี้ผมกายลงมาผมได้ยินเสียงดังแง่นแง่นเป็นเหลาสั่นเพิ่นอีก ตอนนี้มาพ้อกับ แม่บ้านเพิ่นเทิงช่างแผนพร้อมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้มีโอกาสได้มา มาบ้าน ช่างแผนผมก็เลยสิถือโอกาสมามาถามเพิ่น นะครับ
ครับครับครับ
ขออนุญาตย่างผ่านหน้ากล้องพี่น้อง อ่าขออนุญาตเดินผ่านหน้ากล้อง มื้อนี้เพิ่นเพิ่นขัดนะครับ โอ้ย จับผมอยู่เบื้องหลังดีกว่า อัน ที่มาถามเพิ่นว่า เฮ็ดสั้นนี่เพิ่นเฮ็ดมาได้จักปีแล้วนะครับ
เฮ็ดมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีเนาะ
ครับ
สิบกว่าปีอยู่นี่นะจ้ะ
เฮ็ดมา
แต่เฮ็ดแต่จบป หกพุ่น
โอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนนี่ไปเป็นลูกจ้างเพิ่นไปเป็นลูกน้องเพิ่นมาซั่นไหม
ครับผมครับครับ
แม่น มาเฮ็ดเจ้าของนี่สิบกว่าปี สี่สิบห้าปี
ก็เริ่มมา เฮ็ด เป็นของเจ้าของครับ
เออเป็นของเจ้าของว่าดังๆเนี่ยเด้อมันบ่มีไมค์ อัน ไม่เฮ็ดเป็นของเจ้าของนี่สิบกว่าปีธรรมดาแล้วเฮาเฮ็ดแล้วเฮา
แม่นครับแม่นครับ
เฮาเฮามีหม่องส่งบ่ครับเฮาไปหม่อง
ก็ก็มีครับมีมีครับมี
เออ
คนมารับเอาครับ
ไปส่งตามร้านเฟอร์นิเจอร์
เพราะว่า เพราะว่าเป็นร้านประจำ
เออเป็นร้านประจำก็ส่งเพิ่นประจำเนาะ
ครับ ครับผม
บัดที่นี่อันเฮาเฮาไปส่งเพิ่นนี่ ประมาณจักบาทเฮ็ดรุ่นน้อยๆซ้ำนี่
ก็
ที่
มีราคาหลายมีตามขนาดครับ
อ๋อมันมันเฮาเฮาส่งไปตามขนาดขันใหญ่เฮาก็ขาย
อีกราคาหนึ่ง
ราคาสูงขึ้นไป
ครับผมครับครับ
ขันน้อยเฮาก็เฮ็ดราคาต่ำลง
ครับครับ
เออบัดที่นี่อัน ยามเขาเจ้ามาซื้อสมมุติว่าเขาเจ้ามาซื้ออยู่หม่องเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาเฮาได้ขายปีกให้เพิ่นบ่
ก็ขายอยู่ครับแบ่งขายให้
เออแบ่งขายให้เพิ่นคือกันเนาะ
ครับผมครับครับ
แบ่งขายคือกัน เอ่อสมมุติว่า คันเพิ่น บ่ได้มาซื้อด้วยตัวเจ้าของเองเพิ่นอยากโทรมาสั่งจังซี่ได้บ่
ได้อีกกันครับได้อีกกันครับ
เออได้เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้สมมุติว่าเฮาอยากขอให้ได้บอกเบอร์โทรเพิ่นนี่พอบอกได้บ่
โอ้ครับครับได้อยู่ครับ
เอาขอ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
สองเก้าหกหนึ่ง
สองเก้าหกหนึ่งอันนี้
ช่างแผนครับ
อันนี้เป็นเบอร์สร้างแผนเลยเนาะ
ครับผมครับครับ
เบอร์สร้างแผนเลย สร้างแผนบ่ได้รับกับแม่บ้านรับเนาะ
ครับผมครับครับ
ตอนนี้ ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดอยู่คือกันนี่พี่น้องตอนมื้อวานนี่เพิ่นประกอบนะครับ ผมว่าสิไทยให้มื้อวานนี่ตอนเพิ่นประกอบมาบ่ทันเพิ่นมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมา มาถ่ายตอนเพิ่นขัดเพิ่นขัดแล้วเพิ่นก็สิทาสี
ตอนนี้เป็นไหมร่วมจ้ะ
อันนี้เป็นไม้ร่วม
ครับ
ตอนนั้นเป็นไหมดูค่ะ
อ่าตัวนี้ทั้งหน้าทั้งหน้านี่เป็นไม้ดูเดี๋ยวผมเอามาให้พี่น้องเบิ่งไม้ดูไม้ดูก็งามนี่พี่น้องไม้ดูก็งามงามนี่
ก็เลยจะเป็นโต๊ะครับ
โอ้ตัวนี้เป็นตัวว่างโทรทัศน์ได้
ครับผมครับครับ
แข็งแรงนี่พี่น้องแข็งแรงมากเลย
ถ้าธรรมดามันจะเป็นสั่นเป็นเหล้าสิครับมีหลายห้ลายแบบ
โอ ธรรมดามันสิมีเหล้าแต่ว่าตอนนี้เขาเห็นหลังตัดคือ
ครับผม ครับครับตัวนี้ก็จะเป็นลังสูง
ครับผมครับผมอ่าพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับพี่น้องขัดสนอกสนใจ พี่น้องคิดอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้พี่น้องอยู่ หน้าจอเลยนะครับเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดมา ตั้งแต่เพิ่นมาประกอบของเพิ่นเองนี่สิบกว่าปีพี่น้อง เพิ่น เพิ่นเฮ็ดอยู่กับ เจ้านายเพิ่น ก็สิหลายปีอยู่ชั่วสิออกมานี่ได้เนาะตั้งแต่จบโรงเรียนป
ครับครับ ครับผม
หก ก็ไปเลยเนาะ
ครับครับครับ ไปทำงานกับงานกับบ่ค่อยอันนี้ครับก็เลยมาอยู่บ้าน
แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะ
ครับผมครับครับ
ช่วงโควิดบัดนี้
มีมีอาชีพเป็นของ
เอ่อเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ้านเฮามันดีแล้ว
ก็พออยู่ได้ครับก็พออยู่ได้
ผมก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งเพิ่นเพิ่นประกอบนะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นขัดแนวนี้นะครับ มัน
ตัวนี้เป็นพัดกระดาษทรายครับ พัดกระดาษทรายพวกเนื้อไม้ที่มันขัดสาก
โอ้เวลาเวลาจับแล้วมันก็สิบ่มีเสียน
ครับผมครับครับ
พี่น้องเบิ่ง
ครับ
เบิ่งตัวของเพิ่น
ต้องใส่มือครับเพราะว่าเครื่องเครื่องมันเข้าบ่ได้
เฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดตั้งแต่อาชีพแนวนี้นาเฮาก็เฮ็ดคือกันเนาะ
เฮ็ดคือกันครับเฮ็ดคือกันครับ
เฮ็ดนาคือกันแล้วก็เลี้ยงงัวคือกัน
ครับ
วิธีตอกตะปูเพิ่นบ่ได้เอาค้อนตอกเด้พี่น้องใส่ลมยิงแป๊กแป๊กเลย นาเฮาก็เฮ็ด
ครับผม
งัวเฮาก็เลี้ยง
ครับ
เป็นสวนน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวจักมื้อผมสิมา ขายงัวเพิ่นนี่ดอกเดี๋ยวมื้อใดผมว่าง
เดี๋ยวเก็บบักแตงไทยรีวิวให้เพิ่นเบิ่งเลย
อ่าจักมือนึงก็มันมีมันมีคลิปที่ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆแบบนะครับ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องนะครับงานแนวนี้มันบ่หาตั้งแต่สิได้ไปเมืองไทยเมืองลางบ่ได้หาไปไปกรุงเทพกรุงไทยเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดได้ เออพี่น้องมี เอ่อ คิดอยากได้ อยากได้สั้นก็มามาแวะหาเพิ่นได้อยู่อยู่ซอยแตงทอง อ่าเส้นทางจากบ้านนากระแซงสิไป บ้านหนองเงินห้อยเส้นทางจากบ้านหนองเงินห้อยสิไปบ้านนากระแซงนะครับพี่น้องอยู่ ออกจากบ้านหนองเงินห้อยมาก็ประมาณจักกิโลหนึ่งมีทางเลี้ยวขวา มีป้ายบอกความว่าซอยแตงทองนะครับ พี่น้องสามารถสิมา แวะแม่นบ่ซื้อมาเล่นน้ำกระแสเพิ่นเล่นน้ำได้อยู่เนาะเพิ่นมาเบิ่งซื่อเนาะ
ครับครับครับเบิ่งได้ครับผม
มาเบิ่งได้นะครับ
เบิ่งได้ครับผม
สร้างแผนใจดีพี่น้องมาเบิ่งซะก่อน มาเบิ่งแล้วคันคิดอยากได้ก็จังค่อยเอาบ่ก็อยากได้เฮาก็มาเบิ่งนะครับ เพิ่นพร้อมกันเฮ็ดได้แม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดนำกัน
ตัวนี้จะลงเป็นเป็นจะลงแสลกครับตัวนี้
โอ้ อ๋อลงลงสแลกเนาะบัดเนาะ
ครับผม
แล้วแล้วลงสแลกลงให้มันได้
และ
ลงอยู่บ่
แล้วแต่ลงให้เบิ่งแน่ก็ดีคือกันได้หลายลงให้แน่จักตัว ลงให้เบิ่งแน่นะครับ
วิธีการ
เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ลางคนเพิ่นก็สิอยากเบิ่งว่า
ครับ
เออเพิ่นลงสแลกแนวใดเนาะเพิ่นเฮ็ดแนวใดสีมันคืองามแท้ตอนนี้มันคือสี ขาวออกลอกอยู่เนาะมันสิเป็นสีใดเนาะเวลาลงแล้วนะครับ
แต่แสลงมันสิบ่แม่นดอก
คันคือคันคือไม่ดูนี่เพิ่นลงแล้วได้เนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะไปดูลงแล้ว
อ่าไม่ดูนี่เพิ่นลงแล้ว
ตัวนี้จะเป็น เป็นสีแบบนี้ครับตัวนี้ จะเป็นสี
บ่ บ่ใส่ยี่ห้อดอกเดี๋ยวเพิ่นบ่จ้างเฮา
บอก โฆษณา
<laughs> อย่างขี้ไร อย่างขี้ไรเพิ่นใส่ยี่ห้อเออไปใส่ยี่ห้อเพิ่นก็ เออเพิ่นจ้างเฮาเฮาก็จังค่อยใส่ยี่ห้อเพิ่นงามนี่พี่น้องไม่ดู
มันจะเป็นแลกเกอร์ครับ
อืม
เป็นแลกเกอร์เคลือบเงา
เพิ่นเอาเอาแลกเกอร์มาทา พี่น้องผู้ ได้เบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าทางสร้างแผนเพิ่นเป็นคนมีฝีมือเลย บ่ได้ซิวบ่ได้จ่อยากใส่เราเตอร์อีหยังนี่มาจ่อจ่อเข้าไปแล้วก็ม้วนแกนมันเพิ่นก็
ครับ
แล่น แล่น ได้ประมาณเดียวกันซุบปั๊บเข้าไปคือ เป็นตะปูไฟฟ้าเพิ่นเสียบกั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 บเอา บ่ว่าแต่คนขึ้นนั่งสร้างขึ้นเหยียบยังบ่พังอยู่
ครับครับ
แต่ว่าสร้างน้อยเรียกว่ามันสร้างไง หลังจากพี่น้องอาจสิไล่ตาเนี่ยเด้อ เพราะว่า มือมัน เยือกขึ้นเยือกลงพี่น้องอาจสิวิ่งเบิ่งกัน เออเคลื่อนย้ายนะครับเพราะว่าผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆมุม เออก่อนเพิ่นสิสมยาแล้วนะครับผมสิให้พี่น้องเบิ่งไม้เพิ่นไปซื้อมาซื้อมาจากไสให้ลงเรือได้นอนนี่เนาะ
โรงเรียนเดชครับเดชโรงเรียน
โอ้อำเภอเดชอุดมเฮาเนาะ
ครับผมครับครับ
นี่มองเพิ่นมองเพิ่นตัดไม้
ให้แถวประจำ
มองเพิ่นอันนั้น
มาแม่ซื้อใบไว้
มองเพิ่นเรา มีพูดมีกบพร้อมอันนี้เป็น เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับที่เพิ่นอันนั้นที่เพิ่นตัดไม้แทกไม้ตัดไม้ นี่คือไม้ม้วนเพิ่นไปซื้อมาจากโรงเลื่อยอำเภอเดช ลังเทือเพิ่นก็ไปโรงเลื่อยอำเภอน้ำยืนลังเทือเพิ่นก็ไปโรงเลื่อยอำเภอพิบูล บ่นำไปซื้อไม้คันไม้ทั้งใดมีหลายเพิ่นก็ไปเอามาหลายเอามาใบ เออ เดี๋ยวมาที่นี่ผมสิมาให้พี่น้องได้เบิ่ง แม่บ้านเพิ่นกำลังสิท่าท่าทั้งไตมันก่อนมา อันนี้อันนี้เป็นเอิ้นว่าท่าสแลก มึงใกล้ๆพี่น้อง สัวสิได้เอาไปส่งสัวสิได้ขายนี่ใส่เวลาเลยพี่น้องตัวหนึ่งก็ใส่เวลาหลายหลายนาทีเติบ
ผมเป็นสี
มันเป็นน้ำยาผสมกับน้ำมันมันเวลาเขาไปทามันสิแล่นจูดจูดจูดเขาเนี่ยไม่แป๊บเดียวแห้งพี่น้อง ข้าวเดียว ข้าวเดียวมันก็แห้งสามารถจะเอามาตั้งเทิร์นกันสามารถจะ เอาขึ้นรถได้นะครับเป็น ชุดนี้ ชุดนี้เอาไปส่งกันทะลักบ่ครับนี่
ครับครับครับ
จ้าส่งกันทะลัก
ตัวนี้เป็นการตลาดครับ
ชุดนี้เอาไปส่ง อำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษ
สามสิบสี่สิบหลังนี่แหละครับ
สามสิบสี่สิบ เอาไปส่งเพิ่นนี่เป็นอาทิตย์บ่หรือเป็นใช้เวลาดนบ่
ก็แล้วแต่เฮ็ดได้ค่ะเพราะว่ามันก็
ประมาณ
อ๋อ
อาทิตย์เลยครับ
หลาย
โอ้โอ้ถ้าถ้าแล้วคือคือเขาก็ต้องนำส่งไปเรื่อยๆบ่
หลายงาน จ้ะ มันบ่ได้เฮ็ดมันบ่จักเกี่ยวหญ้าบ่จักเฮ็ดสวนก็เลยบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดสั่นปานใด
เออ เฮ็ดเฮ็ดหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดสวนนำเฮ็ดนานำเลี้ยงงัวนำ เออพื้นบ้านเฮาพี่น้อง
อันคุมื้อนี้ไม้มันก็บ่ค่อยมีมันก็เลยไปเฮ็ดเวียกเจ้าของนำมันก็เลยบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดไม้ปานใด
อ๋อ
ไม้มันอืด แต่กี้ไม้มันหลายจ้ะมันก็ได้อาทิตย์ละเทื่ออยู่คุมื้อลางเทื่อก็สองอาทิตย์ค่อยไปส่งเทื่อหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเฮามันมันอึดใหม่เนาะ อาจสิมืดแน่ได้อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้อากาศมันบ่ค่อยอำนวยปานใดมันอากาศบ่ค่อยแจ้งผมสิพยายามปรับแสงขึ้นให้ หลายที่สุด ปรับแสงขึ้นให้เยอะๆ เดี๋ยวผมอนุญาตเบิ่งเออ เขาก็ได้สิบเอ็ดนาทีอ่ายาวไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ ธรรมดาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดสองคนนี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดหลายคนอยู่แต่ว่า
ผมมีคนงานอยู่ครับผม
เออคนงานเพิ่นเห็นผมมาถ่ายปั๊บว่าซั่นไปลี่อยู่เทิงรถเดี๋ยวผมผมสิผมสิถ่ายให้เบิ่ง ย่านกล้องว่าซั่น
อันนี้คนงานสิไปตัดให้เขา
พี่น้อง เออเพิ่นย่านกล้องมาลี่ในรถผู้นอนก็นอนเล่นโทรศัพท์ก็มี อันนี้ลูกชายเพิ่น ลูกชายสุดที่รักของเพิ่นตัวนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนี่ย อ่าสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วยอ่า อันนี้ลูกไส้กกคุณ เฮ็ดสวนน้ำคือคือเพิ่นปลูก อันนี้เป็นมะเขือเทศเบี้ยมัน เบี้ยมะเขือเทศกล้าไว้แล้วเอาไปปลูกแล้วก็มีกำลังมันกำลังสิพอปลูกอีกก็มี กลับมาทางสั้นอีกพี่น้องกลับมาทางสั้นอีกคือเก่านะครับเพิ่น เพิ่นท่าแล้วเพิ่นท่าแล้วกะตัวใดมัน ผู้คัดกะคัดผู้ท่ากะท่าโอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องนะครับอาชีพบ้านเฮา อาชีพบ้านเฮานี่บ่หาแต่ไปกรุงเทพบ่หาตั้งแต่ไปต่างจังหวัด
ครับครับครับ
เฮ็ดเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็ ก็ได้เงิน
มีรายได้อยู่ครับ
มีรายได้
ครับผม
คือผมนี่ก็ รายได้ก็
ครับ
หมู่เพิ่นป้อนมาก็จังเขามีรายได้ คัด คัดให้มันละเอียดละเอียดแล้วก็ไปลงสี
ครับครับครับ ตัวนี้ต้องตัวนี้ต้องคัดคัดใส่มือครับ
อืม อ๋อ
เพราะเครื่องคัดมันเข้า
ใช้เครื่องคัดเขาซอกแซกบ่ได้เนาะ
เข้าซอกบ่ได้ครับมัน
พี่น้องเมืองการคัด ประกอบเอง เหลาเองตัดเองแล้วก็มาขัดอีกนะครับ
ครับ
เพิ่นก็ให้แม่บ้านเพิ่นเป็นผู้ทาสี สร้างแผน เขตตำบลนากระแซงนี่ว่าแม่นฮู้อยู่ดอกพี่น้องคันพี่น้องคิดอยากมาซื้อสั้นน้ำเพิ่นก็ ถามอยู่บ้านได้เพิ่นก็สิถามว่า สร้างแผนมันน้องเงินห้อยสร้างเฮ็ดสั้นมันคิดว่าคือสิฮู้เบิดนะครับ
ครับผมครับครับ
คัน คันพี่น้อง มาบ่ถือก็โทรมาตามเบอร์เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ อยู่หน้าจอให้นะครับ ขึ้นเบอร์ให้อยู่หน้าจอ เพราะว่าทางสร้างแผนเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ประจำ ประจำ โอ้ทั้งทั้งบ้านท่าลาดมาแต่มื้อใดนอ กำลังมาฮอดดิบ่ เพิ่นถามหลานเพิ่นมาตั้งแต่บ้านเพิ่นมาเบิ่งเขา มาเบิ่งหน้าเขา เฮ็ดอยู่หน้ามันดีเด้พี่น้องสาเหตุที่ว่ามันดีนี่คืออากาศมันก็โล่ง เสียงกบเสียง เครื่องเสียงเลื่อยก็บ่รบกวนไทบ้าน เฮาเฮ็ดอยู่ทุ่งนา แบบสำบายสำบาย
ที่มาแปลงไม้อันนี้ที่ประตูทางเขาให้แม่หอยอยู่สาม
ก็อันนี้เป็น สร้างแผนเฮ็ดนะครับ จังว่าอยากให้พี่น้องเบิ่ง ยาวๆอยากให้เบิ่งยาวๆพี่น้อง เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้แพงอาชีพเพิ่นเด้ถ้าสมมุติว่าเห็นแล้วอยากไปเฮ็ดเองก็พากันเฮ็ดโลดบ่เป็นหยัง
ครับครับผมได้ได้ครับ
เออ อืมไปเฮ็ดเองออกแบบเองงามกว่าของเพิ่นก็บ่อึดหม่องส่งพี่น้อง เออเพิ่นบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ไม่ติดลิขสิทธิ์ ทาสีคือกันนะครับผู้ทาสีนี่ก็ ถ้าตัวหนึ่งก็ใส่เวลาอยู่เด้พี่น้อง
ไม่ไม่ไม่
ถ้าตัวหนึ่งก็ใส่เวลาแล้วก็ เวลาเฮาทาเขาก็ต้องใส่ผ้าปิดจมูกนำเพราะว่ามันมันเหม็นกลิ่นสีกลิ่นทินเนอร์กลิ่นโอ๊ย อย่าไปว่าซะเนาะ มันเหม็นมันขิว พี่น้องซื้อไปแล้วบ่ต้องย้านเสียนปักมือ คันปักปักตั้งแต่เพิ่นลูบขึ้นลูบลงแต่ที่แรกแล้วล่ะ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องกดกระดิ่งนะครับให้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเพราะว่า ผู้เฮ็ดคลิปนี่ก็หวังแห้งใจกับพี่กับน้อง พี่น้องเบิ่งไปนำกด Subscribe ให้แน่กด กระดิ่งให้แน่แล้วก็แชร์ให้นำพี่น้องก็สิได้เบิ่งคลิปต่อๆไป คันพี่น้องเบิ่งซื่อๆบ่กด Subscribe บ่ บ่ไลค์บ่หยังให้จักเทื่ออะไรก็โอ้ยจังซี่มันก็เบิดกำลังใจ ก็สิพยายามเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆอย่างหลายๆแนว ให้มันดีดีดียิ่ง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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องบางคำเว้าบางคำพูด เออมันบ่เหมาะสมผู้ข้าก็ขออนุญาตบาดคำบางคำเว้ามันบ่เข้าหูพี่น้องก็ขอโทษขออภัย เอาไว้คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบัดที่นี้เอามาหาตัวเจ้าของ เอาไว้คลิปหน้า จัง มาพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องพี่น้องก็อาจจะ เอ่อเบิ่งไปแล้วถ้ามันดี ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง เอาสร้างแผนบัดดีครับบัดดีครับอ้าวในบ้านครับบัด
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ดีค่
ดีครับ
ครับผม
ะ
สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง